พวงหรีดเด้อพวงหรีดแล้วก็พวงดอกไม้
ครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็ดอกไม้จันทร์ต่างๆก็ขอกำลังเด้อตอนนี้
นะครับ คณะสงฆ์นะครับตั้งแถวรอนะครับ เพื่อจะนำสรีระสังขารนะครับของ
ตอนนี้เลยเด้อ เจริญพรมา
คุณพ่อเสริมศักดิ์ทากุนะครับไปที่เชิงตะกอน
ช่วยกันพุ่งพุ่งดอกไม้แล้วก็ เตรียมของที่จะไปส่ง
ชั่วคราวของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับตอนนี้กำลัง
อาจารย์เสริมศักดิ์วาระสุดท้ายเด้อ
ทำการย้ายอยู่นะครับ ยังไม่ได้มาถึงนะครับญาติโยมก็รอนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
กำลังนักเรียนก็ได้หรือ
นี่นะครับ
กำลัง มาช่วย ยก พุ่มดอกไม้ที่ประดับที่นั่ง หีบสรีระ
มุมบ่งามบ่
แล้วก็พวกดอกไม้จันทร์พวก ที่จะนำส่งท่าน
กำลังเคลื่อนมานะครับ นะครับกำลังช่วยกันยกนะครับ หีบศพนะครับของ คุณพ่อเสริมศักดิ์ทากุนะครับไปที่เชิงตะกอน ของวัดบ้านเกาบัวแต่ว่ารอนะครับ ทางด้านในกำลังช่วยกันยกอยู่นะครับ ฝนฟ้าชลทาก็โป้ยปลายลงมาเบาๆนะครับไม่ ถึงกับแรงนะครับ <coughs> ทุกวันแสงแดดนะครับจะร้อนระอุนะครับในช่วงเวลานี้แต่ว่านี้พิเศษนะครับ มีสายฝนโปรยปลายลงมาเป็นละอองน้ำนะครับ ให้เย็นสบายๆนะครับ แต่ว่าอย่าแรงกว่านี้เด้อนะครับถ้าแรงกว่านี้ <laughs> ญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศลก็คงจะ ขยับขยายกลับไปบ้านหมดนะครับ ยังรออยู่นะครับ มองดูด้านในยัง เพิ่งจะขยับขยายนะครับ ช่วยกันยกนะครับผู้ที่มีเรี่ยวแรงนะครับยกสรีระสังขาร อัตภาพของคุณพ่อเสริม ศักดิ์ทากุนะครับ มาแล้วนะครับเคลื่อนออกมาใกล้จะถึงประตูแล้วนะครับ หรือ อยากจะเก็บภาพไว้นะครับ เป็นพิเศษนะครับของวัดบ้านเขาบอนะครับมีโยม ผู้เป็นไวยาวัจกรนะครับผู้ให้การทำนุบำรุง บวรพุทธศาสนาวัดบ้านเขาบ่อด้วยดีตลอดมานะครับตามที่พระเดชพระคุณหลวงตา ได้ให้ธรรมะและก็อธิบายนะครับความเป็นมาของโยมนะครับตั้งแต่ พระเดชพระคุณหลวงตามาอยู่ใหม่ๆนะครับโยมก็ทำหน้าที่เป็นไวยาวัจกรนะครับ ดูแลวัดวาพระศาสนาด้วยดีตลอดมานี่นะครับเจ้าหน้าที่ ต้องถอยแล้วนะครับ ต้องถอยแล้วนะครับ นิมนต์ครับ นะครับกำลังเคลื่อนมานะครับ แต่ยกมาใส่รถนะครับ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคพร้อมด้วยทีมงานนะครับได้ทำการตกแต่งนะครับ
เอาพวงหรีดยังเหลือเยอะเด้อยกผู้หญิงก็ได้พวงหรีดยังเหลือเยอะเอาไปส่งทั้งหมดเลยเด้อ
รถที่จะนำสรีระสังขารนะครับ อัตภาพอันไร้วิญญาณของคุณพ่อเสริมศักดิ์ทากุนะครับไปสู่เชิงตะกอนนะครับ
พวงหรีดในศาลาพ วงดอกไม้ที่ตั้งประดับงาน งานที่สรีระก็ยังเหลือเอาไป
ไปเรื่อยเป็นบ่นี่บ่ใส่เป็นบ่
ร่วมขบวนทั้งหมดเลย
อ๋อ ได้เดินด่วนหน่อยนะครับ
ที่เป็นเหรียญที่เป็นพวงดอกไม้เอาลงไปทั้งหมดเลยเด้อส่วน
ปาดมาสายเง่าให้เด้อ สายยาวมากเลยนะครับ
หน้าพัดลมที่ยังเหลือก็เอาไว้ตรงนี้เลยท่านเจ้าภาพ
ไม่ได้คิดว่าจะสายยาวขนาดนี้นะครับนี่นะครับญาติโยม
แจ้งให้ทราบว่าถวายไว้
นะครับ ญาติธรรมนะครับ ผู้มี
ที่วัดบ้านโตบอนแห่งนี้
ความคุ้นเคยสนิทสนมคุ้นเคยกับพ่อเสริมศักดิ์ทากุนะครับแม่ขาวแม่ชีด้วยนะครับ
เราไม่ต้องนำพัดลมลงไปเลยเอาเฉพาะที่จะไปส่ง
<laughs> ว่าจะเดินถอยหลังก็กลัวจะล้มนะครับก็เลย <laughs> เนาะ นี่เป็นสัมมาเนนนะครับครูบาอาจารย์นะครับ โอ้ไม่นึกว่าสายจะยาวขนาดนี้นะครับกับผมอาตมาภาพก็อยู่ด้านในนะครับ พอมาถ่ายวิดีโอแล้วก็รู้ว่าสายยาวขนาดนี้นะครับ โอ้
เอายังเหลืออยู่เลยพวกดอกไม้ยังเหลืออยู่ หกเจ็ดพุ่มเลยเอาไปหมดเลย
โอ้สายยาวครับครับหลวงตาครับ
ไปหมดเลยที่เป็นพวกดอกไม้สด
สายยาวเหลือเกินครับ
พวงหรีดเอาไปทั้งหมดเลยเด้อไปส่งท่านทั้งหมดเลย
โอ้ เป็นพิเศษจริงๆนะครับ
แต่ไว้เฉพาะพัดลมครับ
เออ คงต้องถอดรองเท้าไว้แล้วนะครับจะได้เดินสะดวกนะครับ <laughs> ใส่รองเท้านี่มันจะล้มนะครับ
ญาติโยมที่ไม่รีบร้อน
นี่นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
ที่จะไปส่ง ประกอบพิธี
ผู้ที่โยมพ่อเสริมศักดิ์ทากุนะครับได้การ
ฌาปนกิจ
อุปถัมภ์ประถากค้ำชูนะครับดูแลวัดวาพระศาสนานะครับบุญ
ตอน นี้เลยเด้อพอลงไปถึงเราก็จะได้
ที่คุณโยมนะครับให้การ
ขึ้นสู่ นายกขึ้นสู่เชิงตะกอนเลยเด้อ
ทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนาด้วยดีตลอดมานะครับก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัย
คนผู้ไม่รีบร้อนก็ร่วมขบวนเด้อ
ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์จากทุกสารทิศนะครับผู้เคย
การแสดงน้ำจิตน้ำใจ
ได้รับการทำนุบำรุงนะครับได้รับการค้ำชู
ในวาระสุดท้าย ก่อนที่เราจะได้สไลด์พัก
จากคุณพ่อใหญ่เสริมทากุนะครับ
ของพ่อครูเสริมศักดิ์
พ่อเสริมศักดิ์ทากุของเรานะครับเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ครูบาอาจารย์แม่
ผู้เป็นที่รักของเราเลย
จะอยู่ใกล้ๆนะครับก็มาร่วมพิธี นะครับ นำสรีระสังขารนะครับของคุณพ่อนะครับไปที่เชิงตะกอน ของวัดบ้านเขาบ่อนะครับ โอ้สาธุสาธุ ภาพประวัติศาสตร์ได้นี่
ไปครับไปไปครับ ไปมากเลยครับ หนึ่งสองสาม
ได้แล้วบ่ นะครับมือกล้องกำลังตกลงกันนะครับได้หรือยังไม่ได้นะครับ
ปกติเขา จอดล้อตรงนั้นนะครับให้พระไปก่อน เอาจอดย่างเคลื่อนได้เลยครับเดี๋ยวให้พระนำหน้า
ปกติขาวให้เคลื่อนไปก่อน ถ้ามีหลุมบอกกันในเด้อ
ถอยยาวเลยค่ะถอยยาวเลย
ออกก้อนพระบ่หรือพระให้พระกอกก่อน
พระ เพิ่นบอกว่าให้
โอ้มารออยู่นี่ก่อน
ค่ะมารออยู่นี่
นะครับกำลังตกลงกันอยู่นะครับ
แอบบันเนาะ
นะครับให้ สาธุอนุโมทนานะครับโยมคาเชนพร้อมด้วยคู่บารมีนะครับ เพิ่นสิไปหนีเด้ มันต้องไปแอบนะผีเด้นี่นี่คือ
แอบทั้งคุณสนะ
นะครับเป็นบรรยากาศซึ่งกำลังจัดอยู่นะครับเดี๋ยวผมเบรกไว้ก่อนซะเนาะครับ
เพิ่นเพิ่นว่าให้พระเพิ่นว่าให้พระนำครับผม
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพระครูภาวนากิจจาธรนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบ้านกระโบนะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ผู้มีความคุ้นเคยนะครับ ที่โยม พ่อเสริมศักดิ์ทากุนะครับได้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ดูแลวัดวาพระศาสนานะครับให้การอุปถัมภ์ประถากพระเจ้าประสงค์ด้วยดีตลอดมานะครับด้วย บุญอุปการะที่มีต่อกันนะครับ ก็เลยได้พระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์มาร่วม จูงศพนะครับแต่เป็นบ้านเรียกว่าจูงศพนะครับนำไปที่เชิงตะกอนนะครับ เป็นภาพที่
พี่น้องกระทรวงศึกษา
ทรงสการบ่ นะครับพระอาจารย์ท่านบอกว่าทรงสการนะครับ บ้านผมละว่าจูงศพทรงเออทรงสการนี่ละ เป็นภาพพิเศษนะครับคงจะหาดู ไม่ได้ง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ ขอบันทึกภาพเป็นวิดีโอไว้นะครับภาพนิ่งไว้นะครับนู่นนะครับปลายสาย ยังอยู่ที่ถนน ทางเข้าวัดอยู่นะครับ
บ่แม่นบ่แม่นคนอันอยู่ใกล้โนนโพดบ่ โอ้ยมันก็บ่ฮอดจะจิ
มีวิดีโออันเดียวนี่บ่
นี่อันชุดขาวยางออกก่อนหลวงตาโลดเด้อย่างออกก่อนพระ เออ ค่อยๆย่าง
เอาเอาก้อนก็ได้หลวงพ่อให้
เจริญพรย่างก่อนย่างก่อน
หลวงพ่อคือเก่าเหรอหลวงพ่อให้เขาครับ
เออ
เออเอาก่อนเลยเอา
เออคันคันอัญเชิญเครื่องอันออกก่อน
ครับครับ
เออ ค่อยๆย่างได้ย่างไว้บ่ได้เลย เอออ้าว
เอ่อยังบ่เห็น ที่จริงลงไปได้เลยลงไปได้เลยตอน
ห้ามเหยียบรอยเด้อ
งานจะเกิดบ่ไม่หอด
จะว่าพิเศษให้ครับ ฝนตกมากว่ามันอยู่ห้องแอร์นะ อากาศเย็นสบายเลยนะครับพิเศษจริงๆครับทุกวันจะร้อนนะครับ ในช่วงเวลานี้ของทุกวันจะร้อนนะครับแต่ว่าด้วย บุญบารมีนะครับของ คุณพ่อเสริมศักดิ์ทากุนะครับฟ้าฝนชลทา ก็เลยโปรยปลายเป็นอายฝนเย็นๆนะครับ ให้บรรยากาศสบายๆนะครับ <laughs> นี่นะครับญาติโยมนะครับ ที่เป็นข้าราชการนะครับสวนชุดขาวนะครับ เป็นพิเศษนะครับ อยากจะเก็บภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้นะครับ วันเวลาผ่านไปก็สามารถมาดูได้นะครับ มีญาติโยมคนหนึ่งซึ่งเป็นไวยาวัจกรนะครับ ให้การทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนาโดยดีตลอดมานะครับตาม ที่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ได้เล่าให้ฟังนะครับ โยมพ่อสมศักดิ์ทากุนะครับ สอบบรรจุครูได้นะครับ แต่ว่าเลือกไปอยู่นะครับที่ เชียงใหม่หรือเชียงรายก็เฮิรนไปอยู่ฮะ
อยู่ลำพูน
ลำพูนเนาะโอ้ยบอกบ่ถึกเลยเนาะ ไปอยู่ลำพูนนะครับด้วยบุญบารมีเก่าปุเพสันนิวาสนะครับ ทำให้ไปเจอคู่บารมีที่ลำพูนนะครับสาวงามที่เมืองลำพูนนะครับ
สมพ่อน้องเพิ่นไปได้
อยู่ด้วยกันก็เลยได้ลูกมาสองคนนะครับ
จำได้เลยนี่
เฮ้อ
คือไปไกล
สอบบรรจุนั่นน่ะ
เนาะ กรรมจัดสรรให้นะครับแทนที่จะไปบรรจุที่เชียงใหม่เชียงราย <laughs> หรือว่าภาคใต้นะครับแต่ว่าก็ไปที่ลำพูนเพราะว่าคู่บารมีอยู่ตรงนั้นนะครับ
น่าจะบรรจุที่อุบล
เนาะ
บ้านเกิด
สาวงามเมืองอำนาจเจริญก็เยอะที่ <laughs> อุบลก็เยอะที่ยโสธรก็มีแต่ไม่เลือกนะครับไปเลือกที่ลำพูนเนาะ <laughs> โอ้ยป่านนิทานไงเนาะ <laughs> นิทานชีวิตเนาะ
ปกติคนเราถ้าบรรจุใหม่อยากกลับบ้านเลยนะ
แม่นแล้ว
อืมถ้ามี
ธรรมดาต้องเข้าบ้านเด้
ครับมีที่ลงบ้านเรียกเอาเลยนะ
อืม เลือกเอาใกล้ที่สุดเนาะอันนี้ไป
แม่นครับ
<laughs> ลำพูนนู่นติ
นี่ครับบ้านนี้คันไปสอบทางอื่นได้นี่มีแต่อยากง่ายมาอยู่บ้านเจ้าของนะ
เรื่องหูจักกันแต่ก่อนสอบบรรจุหุ่นกับบ่จักเนาะ
คืออยู่ครับ
บ่ให้บ่แม่นดอก
บ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
อัน ขอโทษด้วยอันนี้เป็นการเดานะครับ โยมท่านเสียชีวิตไปแล้วผู้อยู่ที่หลังก็เดานะครับ
ยังเลยครับยัง ยังโดดบ่มีหยัง เออ
เดาว่าไปอยู่ลำพูนนะครับก่อนที่จะไปเจอกันนะครับ นี่นะครับกรรมคัดสรรนะครับในธรรมบทต่างๆนะครับมีประวัติความเป็นมาของแต่ละคนนะครับไม่ธรรมดานะครับ แม้แต่ลูกของเศรษฐีคหบดีนะครับเห็น นายพรานนะครับล่าเนื้อล่าสัตว์เอามาขายนะครับใส่เกวียนมาขายมองผ่านหน้าต่างไปเจอเท่านั้นนะครับปรากฏว่าอยู่ไม่ได้นะครับต้องสั่งคนใช้ให้ไปตามนะครับ เขาเป็นใครมีภรรยาหรือเปล่าอยู่ที่ไหนยังไงจะไปเวลาไหนสืบมาให้หมดนะครับ เอาไปเอามาก็ไปอยู่ด้วยกันนะครับ จนมีลูกด้วยกันเจ็ดคนนะครับ ลูกหญิงเจ็ดคนลูกชายเจ็ดคนนะครับ อันนี้ด้วยบุญบารมีเก่าที่เคยสร้างมาด้วยกันหลายภพหลายชาตินะครับในโลกนี้แม้จะมีคนมากมายนะครับแต่ว่ามีคนคนเดียวที่ประทับจิตประทับใจนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นำพาคณะสงฆ์นะครับ จูงนะครับ สรีระสังขารนะครับ
ยืนอยู่นี่ช่วงโค้งครับมันสิงาม มันได้หมดทุกคน
พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าให้ยืนอยู่นี่ภาพมันจะได้ทั้งหมดนะครับ หืม งานยังว่างอยู่ที โอ้ กลัวแต่ขาไลฟ์สดจะเปียกฝนนะครับเพราะไม่กันน้ำนะครับ กันน้ำออกอย่างเดียวนะครับไม่ได้กันน้ำเข้า
หลวงตาว่าจังได
นี่นะครับสายทานศรัทธาวันนี้ท่านจูงเราพรุ่งนี้เราอาจจะจูงท่านนะครับ เด้อเป็นพิเศษนะครับ สายยาวเหลือเกินนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าดักถ่ายอยู่ตรงนี้จะได้ภาพหมดทุกคนนะครับ ก็เลยรออยู่มุมนี้นะ ยังไม่หมดนะครับญาติโยมยังไม่หมดนะครับ ผู้เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นคนเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมบุญบารมี กับคุณพ่อนะครับเสริมศักดิ์ทากุนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาส่งสรีระสังขารของคุณพ่อนะครับ เป็นโอกาสสุดท้ายนะครับที่จะได้ส่งกันนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่ายืนรออยู่ตรงนี้แล้วจะได้ภาพทุกคนนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับญาติโยมผ่านมามุมนี้พอดีนะครับ โอ้สายยาวเหลือเกินนะครับ เมื่อกี้อยู่ต้นสายนะครับตอนนี้จะมาอยู่ทางปลายสายเด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ โอ้ เห็นภาพแล้วประทับจิตประทับใจนะครับ ญาติโยมผู้เคยสร้างบุญบารมีร่วมกันมานะครับ โดยเฉพาะ นะครับผู้เป็นทายกไวยาวัจกรด้วยกันนะครับของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ถือว่ากระทันหันพอสมควรนะครับกับผมอาตมาภาพเองเขาเคยเห็นโยมนะครับ มาทำงานที่วัดมาช่วยงานเวลามีงานต่างๆรับบริจาคนะครับดูแลครูบาอาจารย์ช่วยกันก็เห็นท่านสุขภาพดีนะครับ ไม่ได้สุขภาพย่ำแย่อะไรก็คิดว่าจะอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ แต่ว่า ความไม่แน่นอนแห่งอายุสังขารนะครับพอถึงเวลา ก็จากไปนะครับอันนี้เป็น สิ่งที่ต้องคิดนะครับไม่รู้ว่าเรา จะสามารถอยู่ได้ขนาดไหนนะครับฝนเริ่มจะลงเม็ดแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เม็ดจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ไม้กันสั่นขาไร้สดของกระผมอาตมาภาพจะไม่กันฝนนะครับ ไม่กันน้ำกันได้เฉพาะโทรศัพท์นะครับกันน้ำอยู่บ้างนะครับ เคยใช้ครั้งหนึ่งนะครับโดนน้ำมันช็อตเจ๊งไปเลยนะครับ ขอเข้าในเนเด้อ ขอเข้าในเนเด้อ ขออนุญาตเข้าในเนเด้อ ขอโอกาสเนเด้อ คงต้องลงไปด้านโน้นแล้วนะครับ ว่าจะมาอยู่ด้านบนถึงจะเห็นได้ภาพไกลนะครับ แต่ว่าก็ไกลจริง ๆ นะครับ นี่นะครับกำลังอัญเชิญหีบศพนะครับ อันเป็นที่บรรจุ
เอาขึ้นบ้าง
อัตภาพร่างกายนะครับ ของพ่อ
บ้างแล้วนะ
คุณพ่อเสริมศักดิ์ ทากุนะครับ
อัน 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 ที่ล่างหนาอยู่เลย
ว่างว่าง
ล่างล่างไงครับ เตรียมไว้อยู่เลยครับ
แต่มีอันนั้นบ่ มีเชือก
ความจริงหัน
แขนเน่า
ท่านถือดอกไม้จันมา ท่านจะโยกเขาเลยแบบนี้นะ
อยู่ในถุงนี้ดอกไม้จันทน์นี่
แต่ว่านี่แล้วบ่แล้วแม่นบ่
ครับแล้วแล้วครับแล้วแล้วครับแล้ว
มันถือมาอยู่ครับถือมาอยู่
เหลือแต่ล่างหนาอย่างเดียว
เออ เอา แล้วแล้วแนวล้างหน้าอยู่แต่
เตรียมนะเตรียมนะ
เติม ไปแล้วบ่เติมตัว อืม
มีช้อน
เออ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 เบิ่ง
ใจเย็นๆมันไม่น่าโง่ล่าสิพ่อนี่บังคับกันเปิดตัวนี้
เอาผู้ใดมี กันไกลมีเนี่ยว่า ไอ้มันเยี่ยมไม่ยังล่ะ เบิ่งเบิ่งมือให้เนี่ยก็ได้ มีเชือกผูกอยู่บ่มีหยังผูกอยู่บ่ให้อย่าตัดออก
เอา
นี่นี่เนี่ยแดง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 เนี่ยว่า
บ่แม่นอันนี้มันเป็น
วางสั้นละมีผู้มาบอกแล้วเออเอาออกอันเนี้ยอีกแค่นี้ เอาออกแล้ว เออนั่นละนี่ มาแล้ว
เออ
ของเขาก็ได้
น้ำบอกเข้าอยู่ไส
นี่น้ำข้าวอยู่นี่บ่เนี่ยมีมีด
โอ้ย
เพิ่นนั่นอยู่ไปอยู่
อัน อาทูพามะพร้าวก็เห็นมีดมันว่าในจอ เพิ่นปาดไว้อยู่
ยังไม่ได้เจาะมะพร้าวนะครับ
ใส่น้อ
มะพร้าวมีแล้วนะครับขาดแต่มีดเจาะมะพร้าวนะครับ ใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพนะครับ เพราะว่าเป็น น้ำที่บริสุทธิ์สะอาดเกิดจากธรรมชาติจริงๆนะครับ
อาจจะได้ผ้า
ว่างไปแถวนี้ตรงนี้
ผ้าก็ได้มีดก็ได้
อยู่รถครับอยู่รถ
เออว่างแถวนี้
รถที่บ่มีครับผม รถมันถือสิเมื่อครับผม
เออใช่
จากนี้ไปก็เป็นพิธี
ผมผม ถ่ายมา
สงฆ์ทั้งปวงจะได้พิจารณาพร้อมกันอันนี้มนต์นะครับครูบาอาจารย์ด้านหน้านะครับ อันนี้มนต์นิมนต์ครับ
นี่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 
ครูบาอาจารย์นิมนต์ทางนี้ตรงนี้ครับ
เจาะน้ำเจาะ
ปรงธรรมสังเวชสุดท้ายครับก่อนที่จะล้างหน้า
น้อย
นิมนต์นะครับนิมนต์ เรื่องหลังนี้ไม่มี เออ
เพราะอันนี้เอาไว้นั่นนะนะ
อ่าอันนี้ ปรงธรรมสังเวชพิจารณาชีวิต นิมนต์นะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจวัตสังขารา โอปาทวายธัมมิโน โอปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเหตสังสโย
โอ้คือเห็ดโป่งมาคัก
มันบ่ได้เลย
เจี๊ยบเลยพี่นี่
ครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็ทางคณะญาติเด้อ ให้ญาติเด้อ